สวัสดี ORA
สวัสดีค่ะ
เหยียบเบรก มาแล้ว Ready พร้อม ตัวเนี้ยเป็นตัวปิดนะครับ นี่เวลาเรากดปุ๊บ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะ อีกครั้งที่ผมมาเยือนที่นี่นะครับ Great Wall Motor อมรรัชดา ตรงปากซอยรัชดา 42 ตรงนี้นะฮะ หรืออยู่เยื้องๆกับศาลอาญารัชดานั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ด้านหลังผมนั่นก็คือเจ้า ORA Good Cat ก่อนหน้านี้ผมมีไลฟ์สดไปเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยเนาะ <laughs> เป็น ORA Good Cat นะฮะ และรุ่นด้านหลังที่โชว์นี้ก็คือรุ่น 400 Pro นั่นเอง หลายคนคงทราบแล้วมีทั้งหมด 3 เกรดเนาะ 400 Tech เป็นตัวเริ่มต้น 400 Pro รุ่นกลาง และ 500 Ultra รุ่นท็อป ส่วนราคาทราบกัน 29 ตุลานี้นะฮะ สเปคหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าเป็นการพรีวิว เพราะเราก็ไม่ทราบรายละเอียดเยอะมาก แต่ให้ดูว่าได้ออปชันอะไร เผื่อใครรู้สึกว่าเอ้ยเพียงพอแล้ว เอ้ยเอาแค่ 400 Pro ก็เหลือ ๆ จะได้กดจองกันเนาะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีด้วยนะฮะ ไปดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูด้านหน้านะ มาดูก่อน นี่คือกุญแจรีโมทนะครับ หน้าตาแบบนี้ สัญลักษณ์ของ ORA นั่นเอง และก็สามารถเปิดได้ตรงนี้นะฮะ เอาไว้ในการเผื่อแบตเตอรี่เนาะอ่อนอะไรเงี้ย อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์เนาะเหมือนเปิดท้ายได้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมไลฟ์สดไปนะครับ ก็คือตัวเนี้ยด้านหลังประตูหลังมันเป็นโช้คอัพ เพราะฉะนั้นอาจจะรองรับในรุ่นของตัวท็อป Ultra หรือเปล่านะฮะ เป็นตัวไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะเวลาที่เราล็อกรถเนี่ยทุกอย่างจะถูกตัดการทำงานดับหมดเลยนะฮะ ถ้าเราปลดล็อกเมื่อไหร่เนี่ยหน้าจอทุกอย่างภายในห้องโดยสารระบบไฟทำงานหมดเลยนะครับ เหลือแค่เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D รถถึงจะไปนะครับผมนี่ก็คือห้องเครื่องนะครับของเจ้า 400 Pro นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะนี่คือของแบบ 400 แต่คิดว่าถ้าเป็น Ultra น่าจะ ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะต้องมารอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ ใต้ฝากระโปรงไม่มีตัวผูฉนวนอะไรเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าแล้วความร้อนมันไม่ได้สะสมสูง จะมีความร้อนในระบบของตัวนี้แหละ พวกคอยแอร์พวกนี้นะครับผม ไฟหน้าก็เป็นแบบ Full LED นะฮะเนี่ยเรียกว่าอะไรว่า Intelligent Light นั่นเอง มาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime และไฟ Daytime นี่ก็คือไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เราสังเกตอย่างแรกเลยนะครับก็คือไม่มีเซ็นเซอร์นะเพราะฉะนั้นระบบช่วยถอยจอดไม่น่าจะมีในรุ่นของ 400 Pro แต่ได้กล้องรอบคันแน่ๆละเราจะเห็นกล้องหน้าตรงนี้นะฮะใต้โลโก้นั่นเอง ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมกับวงล้อขนาด 18 นิ้ว หน้ากว้างยางอยู่ที่ 215 นะฮะ แก้มอยู่ที่ 50 นั่นเองนะครับ ระบบเบรกก็เป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ได้ทั้ง AC แล้วก็ DC นะฮะเขาเขียนไว้เรียบร้อยเลย AC DC มาที่กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED และมีกล้องรอบคันนะฮะมี2ฝั่งนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะในกระจกมองข้างตรงนี้ไม่มี blind spot นะฮะก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาสำหรับบางคนโอ้เสียดายนะ400 Pro น่าจะมีละ blind spot นะครับและเสา B ตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะแต่ว่าอันนี้เขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะฮะมาใหม่กิ๊กเลย หลังคานะครับเป็นแบบ panoramic sunroof นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ นี่คือกระช่วงไฟท้ายนะครับ นี่ฮะไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED ระบบไฟคือเป็น LED หมดเลยนะฮะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายให้4จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะฮะ มาเปิดดูกันหน่อย ห้องโดยสารด้านท้ายตัวนี้สามารถเนี่ยฉากกั้นสัมภาระเอาออกได้นะครับ โอเค อ่ะ โอเคเอาออกได้ละ นี่ครับสามารถเก็บได้นะฮะ แต่ก็ปิดไว้เถอะครับเอาไว้ใช้นะฮะดีกว่า ถือว่าแข็งอยู่ งานดีครับพลาสติกแข็งมากนะฮะอ่ะ เราดูตรงนี้มีอะไรที่ซ่อมยามฉุกเฉินนั่นเองมาพร้อมกับที่ชาร์จไฟนะฮะ ปึ๊บ เบาะสามารถพับได้ 60-40 นะครับ ปึ๊บ อ่ะลองเอานี้ออกนะครับอีกทีหนึ่ง เนี่ยกว้างไหม ก็คือพอขนของได้ครับเอาตรง นี่คือด้านท้ายนะครับ แล้วเวลาปิดก็เนี่ยฮะมีที่จับ อ่ะประตูด้านท้ายนะครับเหมือนเดิมนะฮะระบบความปลอดภัยก็ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วโลกแล้วนะครับคือที่ประตูล็อกประตูเด็กนั่นเองนะฮะนี่สังเกตเลยว่าเฮ้ย เหมือนฟรีเหมือนมันหักประตูแบบเคี่ยวอะไรหักสักอย่างแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันจะเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมานะฮะ มีน้ำหนักตัวนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่า ถ้าเราอ่ะเปิดจากภายในไม่ได้ให้มาเปิดตรงนี้ดูก่อนนะฮะถ้าเปิดจากภายนอกได้ก็แปลว่าเรามาดูตรงนี้บางทีเราล้างรถเช็ดรถเหยาะไปโดนเกี่ยวโดนนะครับ ระบบ ISOFIX มีนะครับทุกอย่างนี่ ISOFIX มีหมดเลยนะฮะ มาดูภายในกันหน่อยเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ อ่ะครับหนึ่งปิดไฟเลี้ยวก่อน อ่ะโอเคเราเข้ามาภายในแล้ว ก็นี่คือด้านหลังนะครับเบาะตรงนี้ไม่สามารถปรับเพิ่มได้นะฮะก็คือมันได้แค่ step เดียวนะฮะแต่จะบอกว่าอย่างเนี้ยผมเซตมาเนาะผมสูง 170 เป็นคนที่หลังสั้นขายาวนะนี่คือเซตคนขับแล้วด้านหลังตรงนี้เป็นไง คือเหลือเยอะเลยนะฮะ หัวนี่ก็เนี่ยเหลือๆครับ นี่นั่งแบบ ตามร่องมันเลยนะอ่ะแล้วก็มีตรงนี้ให้ นี่ เท้าแขนวางแก้วน้ำได้2แก้วนะครับ ด้านหลังเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะก็อาจจะเล็กสำหรับบางท่านแต่อย่างที่บอกคือถ้าเราพับเบาะก็ขนของได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่า ความสะดวกแล้วกันนะแล้วแต่เป็นจุดพิจารณาสำหรับบางท่านด้วยเนาะบางคนจะไม่ชอบที่มันเล็กไปหรือบางคนก็เอ้ยโอเคแล้วดีอยู่แล้วนะแต่ข้างในก็คือเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่เบาะหนังแล้วก็ไม่มีแอร์หลังนะฮะนี่แต่มีที่ชาร์จให้ และยังคงเป็นแบบ Type A นะครับไม่ได้เป็น Type C นะครับ USB กระจกนะครับเป็นออโต้4บานเลยนะฮะนี่กดภายในครั้งเดียว โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปด้านหน้าฝั่งคนขับนะฮะใครที่ยังไม่รู้ว่าคันนี้เติมลมเท่าไหร่ให้มาดูฝั่งคนนั่งข้างนะครับเพราะคันนี้เพราะว่าอยู่ที่เมืองจีนเป็นพวงมาลัยซ้ายเนาะนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่นี่เติมลมยางตรงนี้นะครับล้อหน้าอยู่ที่36ล้อหลังอยู่ที่36นะครับนี่ ในลูกศรชี้ละดูง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะฮะก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยกุญแจใช่ไหมฮะที่เราบอกเป็นแบบรีโมทเนาะสามารถ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกเนี่ย สามารถล็อกกับปลดล็อกได้กับทางรีโมทเนาะหรือจะล็อกจากตรงนี้ก็ได้นะฮะทัชล็อกนะครับหรือว่าล้วงเปิดนะครับ เบาะไฟฟ้านะฮะในรุ่นโปร 400 เนี่ยก็เป็นไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับตัวอย่าง นี่เลย ส่วนคนข้างๆก็ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับผม มาดูแผงด้านข้างตรงนี้นะฮะอันนี้ที่ผมไลฟ์ไปเนาะมันเหมือนหนังด้านๆอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับอาคันทาร่าเท่าไหร่นะครับตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ล็อกบดล็อกตรงนี้นะที่รถ เนี่ยปรับพับไฟฟ้าเป็นแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่นะ ผมแค่หมุนขึ้นมันก็พับ ถ้าเราหมุนกลับมาอีกทีนึงหมุนทางไหนก็ได้นะ360เลย มันก็พับออก ไปดูด้านในกันเดี๋ยวเราเริ่มจากนี้ก่อนละกันนะฮะม่านบังแดดนะครับ มีนะมีกระจกให้แต่ไม่มีไฟนะครับตรงนี้อาจจะต้องใช้ไฟจากตรงนี้นะครับ เฮ้ยเป็นสีขาวด้วยอ่ะ น่าจะนวลๆนะส่องมาแบบเหมือนรถยุโรปอ่ะคือส่องแบบเฉพาะทางตรงนี้ไม่ได้ส่องทั้งคันอะไรขนาดนั้นนะฮะ มีช่องเก็บแว่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นม่านเนาะม่านปิดได้ให้ดูนิดนึง เป็นม่านปิดได้นะ เราจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะครับนี่นะครับเราสามารถเปิดปิดอะไรตรงนี้ได้เลยนะฮะบนหัวเราแล้วก็ใช้คำสั่งก็ได้นะฮะสวัสดีโอรา
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
เขาจะเปิดทั้งม่านนะฮะแล้วก็เปิดนี่ด้วยนะครับ หมดเลย ปิดก็สามารถปิดจากตรงนี้หรือว่าคำสั่งนะฮะคำสั่งให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาอัจฉริยะแค่ไหนสวัสดีโอรา
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
กำลังปิดซันรูฟ
โอเคแล้วก็ต่อตรงนี้นะฮะอันนี้ก็ โอ้เหมือนจะไม่ใช่ออโต้นะฮะก็เป็น เนี่ยมันทรงเหมือนออโต้แต่มันไม่ใช่อ่ะแล้วก็อัตโนมืออย่างนี้เอานะฮะแต่คิดว่ารุ่น Ultra น่าจะได้ออโต้นะครับแล้วก็มีที่เสียบชาร์จกล้องบันทึกหน้ารถตรงนี้เลยนะฮะอันนี้ดีมาก แล้วม่านฝั่งนี้ล่ะมีกระจกนะครับแต่ก็ไม่มีไฟนะครับผมแล้วมีอะไรอีกหน้าจอตรงนี้แบบยาวๆเป็นชิ้นเดียวนะฮะแต่ทัชได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับนี่ได้ฝั่งนี้นะฮะ ปึ๊บ มีเมนูต่างๆนู่นนี่ตั้งค่านะฮะเล่นเพลงนู่นนี่แล้วก็มี Apple CarPlay คิดว่า Android Auto น่าจะรับได้อยู่นะครับทีนี้เมื่อกี้เราดูเนาะไม่ว่าจะเป็นApple CarPlay หรือ Android Auto ละเรามาดูนี้ดีกว่าว่ามีกล้องไหมนี่เลยอยู่ที่พวงมาลัยนะฮะเราก็กดดูปุ๊บเนี่ยกล้องรอบคันนะครับเนี่ยเลือกได้หลายๆมุมหลายแบบแต่ว่าถ้าเราจะดูแบบเป็นแบบ3มิตินี่ไง อ๋อ น่ะโอ้โหได้เลือกได้หลายมุมมากอ่ะโอ้โห ฟึบฟึบฟึบ นี่เลยครับเวลาปิดนะฮะก็ไม่มีอะไรก็กดปิดที่เดิมก็ปิดแล้วนะครับผม ในตรงนี้ก็จะเป็นทั่วไปครับควบคุมในฝั่งนี้นะฮะแล้วก็อันนี้มี Cruise Control แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Adaptive หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขามีตัวเตือนกันชนด้วยนู่นนี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนะฮะเดี๋ยวยังไงรอข้อมูลที่ชัดเจนทางการแล้วกันอย่างที่บอกวันนี้เป็นการพรีวิวไม่ใช่รีวิวนะฮะ เนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเอ๊ะสเปคเขาจะให้แบบไหนนะครับผมนี่เพราะว่าเนี่ยเราดูสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันมีตัวกันชนเฮ้ยส่วนใหญ่ตัวที่มันไว้เตือนกันชนด้านหน้าเนี่ย น่าจะมี Adaptive ไงแต่อาจจะไม่มีก็ได้นะครับอาจจะมีในรุ่นของ Ultra แทนเพราะตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับโอเคพวงมาลัยก็นี่ไม่ใช่3ก้านนะเป็น2สวยดีปรับได้กี่ทิศทางต้องมาดูกัน ฮึบ เอ๊ะ ปึ๊บ โอ้ได้แค่2ครับปรับได้แค่2ทิศทางนะ ใช้มือเดียวก็เลยต้องใช้เข่าดันด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งจุดที่เราจะต้องแบบเป็นการแบบปรับตัวนะฮะเจ้าพวกไฟอ่ะจะอยู่ทางซ้ายมือนี่ระบบไฟนะฮะอยู่ทางซ้ายมืออันนี้อยู่ทางขวามือนะที่ปัดน้ำฝนพวกนี้อยู่ทางขวามือโอเค ระบบแอร์นะฮะอย่างที่เราเห็นก็คือสามารถเลือกที่จะ ปรับจากหน้าจอตรงนี้ได้เนาะ นี่ เลือกระบบแอร์ตรงนี้หรือเราจะกดเปิดปิดตรงนี้นี่โอ้โหดีไซน์แบบสปอร์ตเลย ใช้กดแบบนี้นะฮะไม่ใช่ผลักขึ้นนะครับกดอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะกดลงเลือกโหมดอะไรได้นะครับนี่ไฟฉุกเฉินนะฮะ ที่ชาร์จเป็น USB นะฮะ Type A แล้วก็มี 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ อันนี้กุญแจ มันเป็นลูกกุญแจมันน่าจะไม่ใช่ที่ชาร์จ มีลูกกุญแจวางกุญแจเฉยมั้ง แล้วก็เป็นตัวเกียร์ทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ R นะครับกล้องหลังก็จะติดให้อัตโนมัติเหมือนเดิมเหมือนทั่วไปครับ โอเคมีเบรกมือไฟฟ้าเอาลงหน่อย โอเคเอาขึ้นได้ มีออโต้โฮนะครับ เท้าแขนตรงนี้ก็เป็นหนังบุนิ่มมาเลยนะฮะ ดึงได้เลยมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆ โอเคอันนี้วางกุญแจเหรอมันไม่มีที่ชาร์จใช่ป่ะ ไม่น่ามีนะ แต่อย่างที่บอกรุ่น Ultra จะมีก็ได้เพราะตัวนี้ไม่มีระบบช่วยถอยจอด Ultra น่าจะมีนะครับเพราะว่าเป็นการคาดการณ์จากในรุ่นของ h a w a ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เวลาโหมดเนาะเราก็เลือก Cruise Control ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหมือนจะจับได้นะระดับ น่าจะมีนะตัว Adaptive นะครับ น่าจะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรามาทดลองขับอีกที แล้วอันนี้เลือกโหมดตรงนี้นะฮะเราจะเป็นแบบโหมด Eco ธรรมดาเนี่ย สปอร์ตโอ้โหได้เลย อันนี้ปรับไฟหน้าได้นะฮะระดับก็คือความสูงของตัวโคมโปรเจคเตอร์เนาะ ไอตัว traction ก็สามารถเปิดปิดได้เนาะเมื่อกี้แบตมันจะใกล้จะหมดก็มาเสริมตรงนี้นึงแล้วกันนี่นะที่เมื่อกี้เนาะโหมดตัวนี้ที่เรารู้กันแล้วก็คือ Eco ธรรมดาแล้วก็สปอร์ตปรับโคมไฟแล้วก็ traction เนาะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวปิดนะครับนี่เวลาเรากดปุ๊บ ปิดการทำงานทุกอย่างเลยนะฮะที่ตอนแรกผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่สามารถปิดได้เนี่ยแต่เวลาเราอยู่กุญแจเนาะคือเราแค่ล้วงเปิดมานะ ก็หน้าจอจะติดเดี๋ยวทำให้ดู นี่เลยนะครับ คือตอนนี้หน้าจอดับอยู่ใช่ไหมฮะกุญแจอยู่กับผมนะ ผมล้วงเปิดปุ๊บ หน้าจอติดเห็นไหมขาวๆติดละ ทีนี้เนี่ยเผื่อใครมาดูรถนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันถ้าหน้าจอติดอยู่นะฮะอย่าเหยียบเบรกและเข้าเกียร์นะครับ มันก็ถือว่าเป็นการแบบทำงานแล้วนะ วิธีการปิดนะครับเรารู้วิธีละก็คือกดตัวนี้นี่เอง ปุ๊บ ดับ แล้ววิธีการเปิดนะฮะไม่ต้องลงไปเปิดประตูอะไรใหม่เลยก็แค่เหยียบเบรก เหยียบเบรกปั๊บเข้ามาละ ขึ้น ready แปลว่าพร้อมไปของจริง นะฮะ ไอ้นี่คือพร้อมไปของจริงละโอเค ถ้าใครใจดีนะครับมาดูแล้วโอ๊ยมันหน้าจอติดอยู่ก็สามารถปิดได้นะครับ กดปิด แต่ถ้ากุญแจไม่อยู่กับตัวก็เหยียบเบรกอาจจะไม่ขึ้นนะครับกุญแจอยู่นอกรถนะ เดี๋ยวเหยียบเบรกให้ดูนะ เห็นไหม มันจะฟ้องเลยว่าไม่ได้ เอาละครับและนี่คือการพรีวิวสั้นๆไปก่อนละกันนะฮะวันนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยน้องแมวของเราได้รับการสนใจมากๆเลยด้วยความน่ารักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและหากถ้าผมวันนี้ตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยด้วยละกันนะครับอย่างที่บอกวันนี้เป็นการพรีวิวไปก่อนละกันทุกอย่างเราจะทราบพร้อมกันในวันที่ 29 นี้ไม่ว่าจะเป็นราคาสเปคแต่ละรุ่นต่างๆและถ้าเกิดรถมาแล้วนะครับเราจะมารีวิวกันเต็มๆและทดลองขับกันอีกรอบหนึ่งที่ Great Wall Motor อมรรัชดานั่นเองนะครับสนใจก็มาดูตัวจริงได้เลยนะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะต้องฝากกันเลยสำหรับทุกๆท่านใครที่มาดูรถนะครับ อย่าเหยียบเบรกเข้าเกียร์โดยเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นมันเงียบมากๆเราปลดล็อกเมื่อไหร่ทุกอย่างระบบไฟฟ้าทำงานแล้วคือ standby รอทันทีต้องระวังด้วยนะครับและถ้าเกิดคุณเอ๊ะทำไมมันเงียบๆแตะคันเร่งในขณะที่เกียร์ดีแล้วเนี่ยถ้ารถมันพุ่งไปนี่คือออกไปเลยนะฮะอันตรายมากๆนะครับต้องปรับตัวกันนิดนึงแล้วกันนะฮะในเรื่องของตรงนี้นะจ๊ะเช่นเคยนะอย่าลืมกดติดตาม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนหรือไม่จะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินและพาไปรีวิวแบบนี้นะครับผมบ๊ายบาย
เมื่อลมหนาวพัดผ่านอยู่เนิ่นนานจนความเหงาคลืบคลานปกคลุมอยู่รอบกายฉันวอนลมช่วยพัดใครสักคนเข้ามาดังใจตามหาและช่วยพัดพา ให้